เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเลย เอาไปไหนแล้วล่ะ
ผมว่าข้างหลังไม่สวย
ไปไหนไปไหน
เราเมื่อ เธออยู่ข้างหลัง
นั่นนั่นใส่หมวกแล้วใส่หมวกด้วยกัน ใส่หมวกเหมือนกันเลย อ่ะใครหล่อกันเนาะ ใครจะหล่อกว่ากันเอายืนใกล้ๆกันที่ใครสูงกว่ากันเอ้า พุทโธทำไมสูงกว่า ปีเตอร์ล่ะ เฮ้ย ใครสูงกว่ากัน พุทโธหรือปีเตอร์ เฮ้ยทำไมมันไม่แจ้งหันมาทางนี้ เออเนี่ย ใส่หมวกเลยดี เอายืนตรงยืนตรง ฮะยิ้มด้วย เออแจ้งดีชัดดีตรงนี้ อ่าใครหล่อกัน ยกมือขึ้นคนไหนหล่อ คนไหนหล่อกัน
เงินเงินไป
ใครเขิน
ปีเตอร์